เอฟ ซี นะจ๊ะ เราจะพาไปเที่ยว วัดบ้านไร่หรือเรียกว่าวัดหลวงพ่อคูณใช่ไหมจ๊ะ ไปจ้ะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะ เราเข้ามาถึงวัดแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมความงดงามภายในวัดบ้านไร่ ยิ้มหน่อย ดีใจมาถึง นี่นะจ๊ะ เราก็จะพาไปกราบบูชารูปเหมือนและอัฐิ เดี๋ยวเราหาทางเข้าก่อนนะ เข้าทางไหน ชีโบชีเบไป เดี๋ยวเราไปเข้ากันเนาะ อันนี้เราน่าจะเข้าผิดทางเข้าข้างๆเนาะ เพราะว่าลงจากที่จอดรถนะจ๊ะ นู่นประตูซุ้มอยู่ทางนู้น วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอขุน ไม่ใช่ อำเภอด่านขุนทด โอเคไหม พูดผิดพูดถูกขออภัย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะจ๊ะ ไปจ้ะ นี่ประตูซุ้มวัด ก่อนจะเข้าก็จะมีจุดคัดกรองนะจ๊ะ
นี่ห้องนี้
มีการตรวจวัดไข้เนาะ แล้วก็มีการลงทะเบียนเช่นเดิมนะจ๊ะ มากี่คนก็ลงทะเบียนไว้แล้วหมายเหตุด้านข้างนะจ๊ะ นี่จ้ะ ป้ายวัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา
ถ่ายถ่าย ยูทูบ
อ่า ขอถ่ายรูปนิดนึงนะจ๊ะเอฟซ
เอาออกดิ
ี เราก็จะขอถ่ายเป็นวิดีโอเก็บไว้ชมเนาะ วัดบ้านไร่มาถึงแล้ว สักการะสักครั้งหนึ่งเนาะ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปนะจ๊ะ ไปจ้ะ เราจะพาไปชมหนูชุดไทยสวยน่ารัก แต่งชุดไทยเข้าวัดก็โอเคเนาะ ยิ้มหน่อย แดดแดด มีความเป็นแดดเพราะไปถึงช่วงประมาณสามโมงเย็นนะจ๊ะ แดดกำลังร้อน โอเคไหมจ๊ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แวะรับชมคลิปนี้นะจ๊ะ เห็นไหมชุดไทยแต่งตัวสวยๆ รับพรกันนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมณจุดนี้นะจ๊ะ งดงาม ภาพก็เก็บไม่ครบ ไปจ้ะ ไปต่อ มันจะต้องมีจุดเช็คอินก่อนเข้าไปถ่ายรูปสวยๆนะจ๊ะ แดดก็แยงตาเหลือเกิน แดดกำลังดีเนาะ อากาศไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะจ๊ะ แต่มันเป็นช่วงเวลาจะสามโมงเย็นแล้ว นู่นจุดเช็คอิน เดี๋ยวรอแม่ก่อน เดินไปไหนมาไม่รู้ ไปไปเดินเดินเดินแม่ก็บอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเดินไปทาง
เราต้องเข้าทางไหนล่ะ งามไหมจ๊ะจุดนี้ เรียกอุโบสถหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ
ช้างป่า
พาไปชมตรงนู้น เดี๋ยวแวะเช็คอินหน่อย กลัวมาไม่ถึง ไปเดิน งงงจะเข้าทางไหนดี เราต้องไปตรงนู้นก่อน เขาเรียกศาลากลางน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ โอเคไหม เดี๋ยวเราจะต้องแวะลงทะเบียนอีกสักหนึ่งรอบนะจ๊ะ อันนั้นน่าจะเป็นอุโบสถ ที่มีอัฐิ หลวงพ่อคูณอยู่ในนั้นแน่นอน แต่เราจะพาไปชมนะจ๊ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน แต่แวะลงทะเบียนนิดนึงนะจ๊ะ มีบริการถ่ายรูป เริ่มต้นที่สามสิบบาท ราคาไม่แพงเนาะ นี่จ้ะ หลวงพ่อคูณก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เนาะ สาธุ สาธุนะจ๊ะ เอฟ ซี รับบุญกันทุกคนนะจ๊ะ นำบุญมาฝาก เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะ สาธุจ้า นี่จ้ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปั้นไว้อย่างงดงาม สวยหรูอลังการ ถามว่ามีความร้อนไหมไม่ร้อนนะ แต่ว่ามีความเย็นกายสบายใจเนาะ วิวก็สวย ไปจ้ะ แล้วเราจะเดินกันเข้าไปนะจ๊ะ เราจะใช้วิธีการถอยหลังเดินขึ้นไป เนื่องจากอยากได้ภาพสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเหมือนกันนะจ๊ะ ก็มีความตื่นเต้น ถ่ายวิดีโอ โอเคไหม นี่เข้ามาถึงแล้วนะจ๊ะ ด้านในเนาะ มีความเย็น ก็แวะลงทะเบียนอีกเช่นเดิมนะจ๊ะ เพื่อความปลอดภัย ดอกไม้ธูปเทียนก็ตามกำลังศรัทธา แต่ไม่ได้ให้จุดธูปนะจ๊ะ ไหว้แล้วก็วางแล้วก็นำทองไปแปะ ไปปิดอย่างเดียวนะ แล้วก็รับบุญกันไป มีทั้งชั้นใต้บรรดาอะไรนะ บรรดา บรรดาพูดไม่ได้แล้วที ชั้นบาดาล แล้วก็มีชั้นสวรรค์ด้านบน แล้ว แล้วก็ด้านหลังก็จะมีบ่อน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะจ๊ะ ข้อปฏิบัติก็ยังคงทำไว้เหมือนเดิมเนาะ เห็นไหม ไม่ให้จุดธูปนะจ๊ะ ไหว้ด้วยใจและศรัทธาแล้วก็ปิดทองที่องค์หลวงพ่อคูณนะจ๊ะ ด้านในก็มีความเย็นโปร่งโล่ง ไม่แออัดเท่าไหร่นะจ๊ะ โอเคไหม เป็นอีกหนึ่ง บรรยากาศ และอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อคูณหรือเรียกว่าวัดบ้านไร่ นี่ด้านหลังเห็นไหม งามมากมีจระเข้ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ เรียกว่าอะไรรูปปั้นเนาะ เหมือนเป็นวรรณคดีอะไรสักอย่างเนาะ ก็ งดงามทุกจุดนะจ๊ะ วิวก็กำลังดีเนาะ ถ่ายภาพออกมาได้สวย มีบ่อน้ำเนื่องจากอยู่กลางน้ำนะด้านเองอยู่กลางน้ำเนาะ
เสร็จพระโตบนแล้วนะครับทางบาดาลหนึ่งชั้นนะครับ ก็จะ
เป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้
จากชั้นสี่ ก็กลายเป็นโยมโมเสสสานังนะครับ
พาไปชมต่อจ้านี่รูปปั้นเห็นไหม
สามร้อยห้า ห้าล้านบาทนะครับ
อืม
เชิญนะครับท่านใดจะ
เป็นการเรียน ยนรู้
ทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดหลวงพ่อคูณวิหารก็ขอเรียนเชิญนะครับ
วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ
และ
เราอยู่กลางน้ำนะจ๊ะเนี่ย
ก็ ท่านใน
น้ำทั้งนั้นเลย นี่อันนี้ก็ด้านในอีกมุมหนึ่งนะจ๊ะ ก็จะมี รูปปั้น มี รูปหลวงพ่อคูณเนาะ แปะรอบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อุโบสถหรือยังไงก็ยังไม่แน่ใจนะจ๊ะ ขอโทษขออภัยถ้าเรียกผิด นะจ๊ะ มีรูปหลวงพ่อคูณนะจ๊ะ ทุกอิริยาบถเนาะ โอเค ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณที่ไม่กดข้ามนะจ๊ะ
ครับก็ยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านที่เดินทางเข้ามา สู่ยังศาลาใต้โบสถ์นะครับ สำหรับองค์นั้นเป็นองค์เครื่องแบบนะครับ รูปหล่อองค์เครื่องแบบ ก็ให้พี่น้องได้ร่วมรับพรนะครับ ซึ่งทางวัดจะ ประกอบพิธีเททองในวันอาทิตย์ที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงนี้ นะก็จะ ทางวัดจะเททองหล่อ องค์ใหญ่นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธองค์ใหญ่ นะซึ่งเป็นโครงการที่ทางวัดได้กำหนด ที่จะให้พิธีเททองในวันอาทิตย์ที่แปด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
ถ่ายป้ายก่อนกลับนะจ๊ะ เพื่อชมความงดงามและความภาคภูมิใจที่เดินทางมาถึง รับบุญรับพรกันนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า หลังจากที่เข้าไปกราบสักการะ รูปเหมือนหลวงพ่อคูณเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ สาธุ บ๊ายบาย